สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาไม่ได้อยู่องซิมิงวันเนาะตอนนี้เราอยู่ใน
ใช่วันนี้มาอยู่เอิงซีมวันนี้อยู่ในช่วงอะไรนะเอิง
ใช่ สภาเฉพาะกิจ เรา
เราอยู่กันที่ไหนก่อนเราอยู่ที่ไหน
เราอยู่กันที่
ที่กาญจนดิษฐ์ไง
ใช่การดิดบ้านเราเออ
วันนี้เรามาเอ่อปลูกป่าชายเลนกันกับนักศึกษาวิชาทหาร
เย่
วันนี้ก็มาร่วมกันมีมีสามอย่างนะเออที่เราร่วมกันวันนี้
สามอย่างใช่ครับ
จะมีกตัญญูคลับ แล้วก็สภานักเรียนโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานี
อ่า แล้วก็ศูนย์ศูนย์พักอ่า
ศูนย์ฝึกศูนย์ทหารฝึกอ่ะ
ศูนย์ทหารของอ่าในค่ายตรงนี้แหละ
ใช่ของค่ายนี้ อ่า ก็คือของ
ทั้งหมดทั้งหมดตรง
ก็คือของนักศึกษาวิชาทหารเนาะวันนี้เรามาช่วยด้วย
ใช่แล้วจะเห็นว่าเรามีนสทโรงเรียนเบอร์สุราษฎร์ธานีหน้าตาดีของเรา
นู่นมีคุณครูด้วยหนึ่งสองสองท่าน
너는 요즘 어때? 하루 중에.
อ่าตอนนี้เราก็ได้อยู่กับท่านผบหน่วยฝึกแล้วนะครับตอนนี้
ครับก็สวัสดีนะครับน้องๆนะครับพันโทวิสิตลอยเกตนะครับผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า ครับ
อ๋อ วันนี้ท่านผบครับเรามาทำอะไรกันครับที่นี่
ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันสำคัญอย่างหนึ่งของหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารของทั่วประเทศเลยก็ว่าได้เป็นวันนักศึกษาวิชาทหารในวันที่ แปด ธันวาคมนะครับก็ย้อนไปเมื่อ แปดสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับก็เป็นในเรื่องของในส่วนของมีการอยู่ในช่วงของสงครามมหาเอเชียบูรพานะครับก็ตรงนั้นก็มีในส่วนของกำลังเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจตลอดจน ยุวชนทหารเนี่ยซึ่งปัจจุบันต่อมาก็คือเป็นนักศึกษาวิชาทหารเนี่ยนะครับในการปกป้องอธิปไตยของเราเมื่อ แปดสิบ กว่าปีที่แล้ววันนี้ก็วันเรามาก็มาทำกิจกรรมร่วมกันในวันสำคัญดังกล่าวนะครับวันนี้ก็น้องๆนักศึกษาวิชาทหารนะครับจากหลากหลายโรงเรียนแล้วก็ส่วนราชการต่างๆมาร่วมกันในการ ปลูกป่าชายเลนนะที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ครับ
แล้ววันนี้เอ่อ
ครับ
ท่านผบอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่าไอป่าชายเลนเนี่ยป่าชายเลนนะครับ <laughs> ป่าชายเลนกระถูกแล้วว่าป่าชายเลนเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ป่าชายเล น ครับ
ครับก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยของป่าชายเลนเนี่ยถือว่ามีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของพวกเราทุกๆคนทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับน้องๆในส่วนของจะเล่าให้ฟังว่าในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรามีอยู่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ไร่นะครับส่วนของเป็นป่าชายเลนนะครับแล้วก็ในส่วนของประโยชน์ของป่าชายเลนนั้นนะครับมีมากมายหลากหลายนะครับอาทิเช่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเป็นแหล่งพลังงานเป็นแหล่งอาหาร
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นในเรื่องของแหล่งออกซิเจนให้กับพวกเราในการปัจจุบันนี้ในเรื่องของน้องๆอาจจะได้ยินในเรื่องของ global warming ในเรื่องของภาวะโลกร้อนนะครับที่ป่าชายเลนเป็นส่วนสำคัญแล้วก็ในเรื่องของประโยชน์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการป้องกันการกัดเซาะของป่าตามชายหาดนะครับป้องกันการกัดเซาะแล้วก็ป้องกันในเรื่องของลมพายุนะครับส่วนตรงนี้เป็นแหล่งสำคัญในเรื่องของอาหารซึ่งในประโยชน์โดยตรงก็คือเรื่องของอาหารเนี่ยก็คือจะส่งประโยชน์ต่อ พ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านในพื้นที่อย่างยิ่งนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็ค่อนข้างที่จะสนุกสนานกันน่าดูนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่
ท่านผบ
ใช่ครับ
ประสบการณ์ใหม่ของพวกเราในเรื่องของการปลูกป่าชายเลน
เออ
ใช่ครับ
หลายๆคนน้องๆอาจจะเคยไปปลูกป่าที่อื่นมาแล้ว
อ่า
แต่วันนี้เรามาเปลี่ยนสภาวะพื้นที่เป็นป่าชายเลนดูบ้าง
อืม
เออ
จะเริ่มมีความเหนอะหนะ มีความเหนียวนิดนึง
หนืดอยู่เลยครับตอนนี้
นี่ก็เห็นว่าเรายกขากางเกงขึ้น
มีความหนืดนิดนึงนะครับมีความหนืดนิดนึงก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สนุกสนาน
ครับ
เขาบอกยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์นี่
เออ
เออ
นี่ตัวจริงเลย
อันนี้ใช่นะเออนี่จริงนะ
ยินดีขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นกตัญญูคลับต่างๆที่มาร่วมด้วยช่วยกันในการปลูกป่าชายเลนครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับวันนี้รบกวนท่านผบแค่นี้นะครับขอบคุณนะ
ครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
มากครับ
ผมครับผมครับ
ทุกคนตอนนี้เราจะ
เราเราเราเดี๋ยวเราขอขึ้นก่อนได้ไหมทุกคน
เราไปเสิร์ฟน้ำกับน้ำผลไม้นะเอิง
ใช่ถึงที่คุณเลย
ถึงที่ก็คือเคยอีกรอบหนึ่ง
มึงฟิลถุงยังชีพตอนนี้
ตากล้องอย่าคว่ำเด้อ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เรือน้ำไหม อร่อยนะ ครูสามารถถ่ายรูปอีก
너는 요즘 어때? 하루 중에 가장 생각나는 사람.
เอ่อรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่มาปลูกต้นไม้วันนี้
อ๋อ ก็สนุกดีครับ ได้ความรู้อะไรหลาย ๆอย่างด้วย
อ๋อสภาพนะคะ
อ๋อครับ ไม่ไม่ไม่เหลือแล้วครับ เพิ่งล้างมาแต่เมื่อกี้ครับ
อันนี้เจ้าของรายการ
น้ำเข้า น้ำเข้า
เจ้าของรายการเยี่ยวอยู่
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
อ่าตอนนี้เราก็เดินมาถึงทางออกของเราแล้ว
อยู่ข้างหน้าแล้วสุดท้ายแล้วเอิง
ปิดคลิปกตัญญูครับจะไม่มีจะมีกลับมา
ก็ได้ครับอาจจะมาอีก
จะ
หรือไม่มาแล้วก็คอยดูกัน
ไม่อาจจะมีคนต่อไปมาแทน
อ่าใช่อาจจะเป็นแบบกลุ่มต่อไป
ฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง
เพจคณะกรรมการสภานักเรียนแล้วก็ YouTube สภานักเรียนโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานี
เรียนเมืองสุราษฎร์ธานีฝากคอนเทนต์ใหม่ๆของเราสามารถติดตามได้ตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย เสือ เสือเที่ยวดาบ โอ๊ย ใครอยากได้น้ำ ไม่กูไปไม่หมด
มันหนักจังวะ คือมันขาดไปแล้ว
เดี๋ยวมันร่วงรุ่ม
เสียกันตาย ตัวนะไหมครับ
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้
ใครอยาก